การค้นพบที่เปลี่ยนโลก เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์เฟลมิง ผู้ค้นพบเพนิซิลลิน สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่ง ผู้ซึ่งการค้นพบของเขาได้ช่วยชีวิตมนุษย์ไปแล้วนับล้านคน นั่นคือเซอร์อเล็กซานเดอร์เฟลมิง เฟลมิงเกิดในครอบครัวชาวนาในสกอตแลนด์เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แม้จะเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความฉลาดทำให้เขาได้รับทุนเรียนต่อที่โรงเรียนแพทย์ในลอนดอน จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเฟลมิงเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ขณะที่เขาทำงานในห้องแลบวันหนึ่ง หลังจากกลับจากวันหยุดพักผ่อน เขาสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดในจานเพาะเชื้อแบคทีเรียที่เขาลืมทิ้งไว้ก่อนไปพักร้อน แทนที่จะทิ้งจานเพาะเชื้อที่ปนเปื้อนนั้นไป เฟลมิงกลับสังเกตด้วยความสนใจว่ามีเชื้อราชนิดหนึ่งเติบโตขึ้น และรอบๆเชื้อรานั้นแบคทีเรียถูกทำลายไปหมดนี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบเพนิซิลลิน ความพิเศษของเฟลมิงคือการมีดวงตาที่ช่างสังเกต และไม่ละเลยสิ่งที่คนอื่นอาจมองข้าม หลายคนอาจจะทิ้งจานเพาะเชื้อที่เสียนั้นไป แต่เฟลมิงกลับเห็นโอกาสในความผิดพลาด เขาใช้เวลาหลายปีในการศึกษาและพัฒนาการค้นพบนี้ แม้ว่าในตอนแรกงานวิจัยของเขาจะไม่ได้รับความสนใจมากนัก แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ จนกระทั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อความต้องการยาปฏิชีวนะมีมากขึ้น การค้นพบของเขาจึงได้รับการพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นยาที่ช่วยชีวิตผู้คนนับล้าน บทเรียนสำคัญจากชีวิตของเฟลมิงมีมากมาย ประการแรกคือการมองเห็นโอกาสในความผิดพลาด แทนที่จะมองว่าการทดลองล้มเหลว เขากลับเห็นโอกาสในการค้นพบสิ่งใหม่ ประการที่สองคือความอดทนและไม่ย่อท้อ แม้ว่างานวิจัยของเขาจะไม่ได้รับการยอมรับในทันที แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นศึกษาต่อไป ประการที่สามคือการรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้จะได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เฟลมิงก็ยังคงเป็นคนเรียบง่ายและมักพูดเสมอว่า ผมแค่โชคดีที่สังเกตเห็นมัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เฟลมิงจากโลกนี้ไป แต่มรดกที่เขาทิ้งไว้ยังคงช่วยชีวิตผู้คนจนถึงทุกวันนี้ การค้นพบของเขาไม่เพียงแต่เปลี่ยนวงการแพทย์ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นว่าบางครั้งความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ อาจเริ่มต้นจากความผิดพลาดเล็กๆที่เรามองเห็นโอกาสในนั้น เรื่องราวของเฟลมิงสอนเราว่า ไม่ว่าคุณจะมาจากไหนเติบโตมาอย่างไร หากมีความมุ่งมั่น ช่างสังเกต และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค คุณก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกได้